โอ้ย
ถ้าหกหกยี่สิบผสมสีเหลืองได้ผลงี้ปีหน้าป่าไม้สนุกแน่
โอ้โห นี่ครับเรามาดูชะนีกันนะครับ ชะนีต้นเก่าแก่นะครับ ดอกกำลังบานพอดีเลยนะครับ สวยมาก โอ้ดอกบานสวย โอ้โห ครับชะนีสวนป่านานนะครับ ต้องบอกว่าอร่อยมากนะนะครับ รสชาตินี่ไม่ต้องสืบเลยนะครับ
ต้นนี้ ก็กำลังจะออกนี่ไง
อร่อยอร่อยครับ ยังไงลองชิมรอกันนะครับ
ดอกเพียบเลย
เต็มต้นเลย อันนี้แต่งไปยังครับเนี่ย
ยังไม่ได้แต่งเลย
ยังไม่ได้แต่งเหมือนเดิม
อืม ไอ้ไหนกิ่งไอ้ไหนกิ่งรุ่นรุ่นสามเยอะก็จะเอารุ่นสองออก
เออ ครับ แต่งหน่อยครับผม
อืม
เยอะ เปลืองพลังงาน
เออพลังงาน
ต้องเดินทางอีกยาวไกล
โอ้โหยาวไกลเลยอย่างนี้เอาออกแม่งเอาไว้ทำไมกันเลย เยอะจริงๆ
ข้างๆข้างบนอย่างเงี้ยครับ
อืมข้างๆใกล้โคนเอาออก
ปลายใกล้โคนเกินอย่างเงี้ย
พี่ยังไม่เข้ามาต้องรอพี่พ่อนะนั้นต้องรอพี่คนเดียวแน่
โอ้โห
แกขึ้นไม่ไหวครับ แค่รดน้ำก็จะแย่แล้ว
เยอะเยอะ
ถึงรดน้ำไปในคืนนี้
โอ้โห
อืม จะโผล่
โอ้โห
ปีกายนี้ปีกายนี้ไอ้นั่น
นี่
มันไม่มาไง
อ
ก็พ่อเพี้ยม
มานิด่หน่อย
า
กิน
เพราะแต่ปีก่อนนู้นเยอะ
อืมปี
ใช่เพี้ยมกินพ่อเขาเพี้ยมกินว่าไม่ทันแต่ปีนี้เกือบไม่ทันเนี่ยมันไม่นี่ไง
อ่าปีก่อนนู้นเยอะ นี่นะครับโอ้โห
เห็นไหมดอกนั้น
นี่ต้นใหญ่เรา ดอกเต็มต้นเลย
มีแต่เป็นพวงนะเนี่ย
โอ้โห เป็นปั้นเลยนะครับ อันนี้ก็คือแต่งวางตำแหน่งแล้วเนาะ แต่ก็ยังเยอะอยู่นะเนี่ยพี่เป็ด
แต่ยังเยอะ <laughs> เดี๋ยวต้องเด็ดข้างๆออก
<laughs> โอ้ยังเยอะเลยนี่
ให้มันโผล่เด็ดง่ายๆหน่อย
ไว้รุ่น
โอ้โห
ไว้แต่งลูกเอาถึงมันออก
เออไว้แต่งลูกปล่อยมันแต่งลูกทีเดียว
ทีเดียว
เออ
ง่ายดีแต่แต่งลูกก็จะยากหน่อยพี่ตา
แต่งลูกทีเดียว
โอ้โห
ต้องหาตั้งใจหนีบเอาว่ะ
อืมเด็ดอ่ะกลุ่มเนี่ย
อันนี้ขึ้นไงครับเนี่ย บันไดสูง
กระไดเนี่ยพี่ปีนข้างๆเอาแล้วก็ขอเกาะ
โอ้โห เยอะ เยอะนะครับ ส่วนป่าเป็ดนะครับ ป่านาน โอ้โห
มันเนี่ย พี่ไม่ได้มาถอดหมวกเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่แต่งต้นไว้แล้วแหละแต่งดอกไว้แล้ว
ออกเกินตัวนะครับ มังคุด
ว่างๆจะจำวันใช่ไหม เอาไป
หลงลับแลนะครับ
เพราะว่าเดินมาไอ้ต้นนี้ต้นนี้ยังมาเลยเนี่ย
โอ้โห
ดอกมามันเนี่ย ดอกขาว
นะครับ ออกเยอะมากนะครับ
เอารุ่นเล็กดีกว่า
ครับ
ไอ้
หลงลับแลปลาจีนนะครับ
นี่ออกมาต้นนี้อะไรเราไม่ได้ไว้ทำไม
ฮะ
มังคุดเนี่ย
โอ้โหชะนีครับ ต้นแบบสูงมาก ดอกแบบ เต็มเลย นะครับ
สิ่งนี้มองชัดแต่สวยงามเนี่ยยึบอะ
หืม ชะนีโบราณนะครับ ไปดูดอกกัน เต็มเลยครับ โอ้โหชะนีโบราณนะครับ
เติ้ล
สวนป๋าเป็ดนะครับ